มาครับวันนี้มาอัปเดตนะผมมาเอาใจสายซิ่งทั้งหลายนะครับผมใครกำลังสนใจกำลังหานะครับรถคันนี้รุ่นนี้นะครับไม่มีผลิตแล้วนะสำหรับ Honda Jazz นะครับตัวนี้ได้เป็นตัว 1.5 ตัว S นะครับผมเลขไมล์อยู่ 80,000 รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับตัวนี้มีแต่งองค์ทรงเครื่องด้านนอกนะครับผมให้นะตรงรุ่นสำหรับวัยรุ่นเลยตอนนี้นะครับผมเลขไมล์อยู่ 80,000 นะ 419,000 นะครับผมฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณนะครับผม 7,000 ปลายๆเท่านั้นเองนะครับด้านนอกด้านในนะผมตัวนี้มีมาให้ครบนะครับผมแล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับขับสบายแน่นอนราคาผ่อนสบายนะครับผมขอแค่รายได้นะครับ 15,000 16,000 ขึ้นไปก็เป็นเจ้าของกับแจ๊สคันนี้ได้แน่นอนนะครับไม่รอช้านะครับเดี๋ยวเราไปดูไปชมคลิปเต็มของเจ้าคันนี้ได้เลยครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับ Honda มือ2โอเพชรยนต์นะครับกับผมเซลโอเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์รถมือ2นะครับแล้ววันนี้นะผมพามาชมนะครับผมพามาอัปเดต1คันนะผมสำหรับรุ่นนี้ไม่มีผลิตแล้วนะครับผมแล้วก็หาได้ยากมากๆเลยนะครับสำหรับ Honda Jazz 1.5 ตัว S ตัวนี้นะครับได้เป็นตัว GK ปี 19 นะครับผม ได้เลขไมล์นะ 80,000 กิโลนะมาพร้อมกับสีขาวตัวนี้นะครับแต่ฟังก์ชันด้านหน้าต่างๆติดสติ๊กเกอร์ตัว RS มาแค่นั้นเองนะผมแต่ตัวนี้สภาพนะผมเดิมๆเลยใครกำลังสนใจอยากได้นะผมตัวเดิมๆนะครับโครงสร้างเดิมๆเครื่องเดิมๆนะไม่ได้ไปแต่งอะไรเลยนะครับแต่งแค่หล่อภายนอกเท่านั้นเองนะเอาไปใช้งานต่อ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ เลขไมล์ 80,000 เท่านั้นนะรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับผมสำหรับตัวนี้ ลงล้อต่างๆนะครับผมนะเดี๋ยวผมพาดูว่าจะเป็นล้อแบบไหนนะโครงสร้างภายนอกภายในเป็นยังไงเดี๋ยวจบในคลิปนี้แน่นอนนะครับส่วนคันนี้ราคาอยู่ 419,000 นะครับผมฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 ปลายๆเท่านั้นเองนะครับขอแค่รายได้นะครับผม 15,000 16,000 ขึ้นไปก็เป็นเจ้าของกับแจ๊สคันนี้ได้แน่นอนนะครับผมถ้าใครกำลังสนใจกำลังมองหาแจ๊ส GK ไปใช้งาน คันนี้ตอบโจทย์นะครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์นะครับผมกดติดตามช่องนี้ให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยนะครับสำหรับ Jazz GK ตัวนี้นะครับตัวเริ่มต้นนะไฟหน้านะครับผมได้เป็นตัวหลอดไฟปกตินะครับคือหลอดไฮโดรเจลนะครับผมตัวนี้ มีมาให้ครบนะผมกระจังด้านหน้ากันชนด้านหน้านะครับไม่มี บิดไม่มีเบี้ยวนะครับไม่มีรอยเบียดฟุตบาทนะครับ ตัวนี้นะเสริมคือติดตัดหมอกมาให้นะครับผมนี่ด้านล่างตัวนี้นะจะเป็นติดเสริมมานะครับผมสำหรับเจ้าของเดิมนะ กระจังด้านหน้าต่างๆนะครับของเดิมโรงงานนะมีแถมในส่วนของตัวโลโก้ RS ติดเพิ่มเติมมาให้เท่านั้นเองนะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะผมกับทะเบียน 3429 นะครับ โครงสร้างหน้าฝากระโปรงนะเดิมๆนะครับผมตัวนี้ ไม่มีลักกี้ไม่เห็นนะครับผมส่วนด้านหน้านะ เดิมทั้งหมดนะครับตัดหมอก2ฝั่งไฟหน้าเท่ากันไม่เหลืองเลยนะครับ กระจกด้านหน้านะผมตัวนี้ได้เป็นกระจกเดิมแท้ของ Honda นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวนี้ตาปั๊มอยู่ครบนะครับ ป้ายภาษีหน้ารถตัวนี้69นะครับผมมันจะหมดประมาณเดือนนี้แหละประมาณวันที่20หรือหมดไปแล้วนะครับเดี๋ยวทางเรามีการต่อให้นะภาษีพรบดูแลต่อให้ทั้งหมดนะครับ ส่วนคันนี้นะทางเจ้าของเดิมนะครับเขาติด ล้อแม็กนะตัวนี้มาให้ครับตัว RE30 สีทองนะครับตัวนี้ติดมาให้ ยางตัวนี้ได้ปี21นะครับ นี่ ยางปี21ตัวนี้นะครับผมดอกยางต่างๆยังอยู่นะผมโครงสร้างยางนะ ยังใช้งานได้ยาวๆนะครับผม เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวพิจารณาให้นะครับถ้ามันต้องเปลี่ยนเดี๋ยวดูแลให้นะครับส่วนภายในตัวนี้นะครับผม ตรงโช้คต่างๆนะครับโครงสร้างเดิมๆนะด้านข้างตัวรถก็เช่นกันนะครับผมตัวนี้ ไม่มีลักยิ้มนะครับผมคือหน้าเดิมท้ายเดิมแน่นอนนะครับผมแล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างตัวนี้ปรับไฟฟ้านะครับแต่ตัวนี้มันจะพับแบบ ระบบมือนะผมระบบมือคือพับเองนะครับตัวนี้ นี่แบบนี้นะครับผมสำหรับตัวเริ่มต้นนะแต่มันจะมีปุ่มปรับไฟฟ้าเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของคิ้วกันศาสตร์นะมีมาให้นะครับกระจกเดิมๆนะครับ ภายในตัวนี้นะ ทางฝั่งนี้นะครับได้ส่วนของเบาะนะผมได้เป็นเบาะผ้านะครับผมนุ่มๆนะตัวนี้ นะครับปรับเป็นแบบแมนนวลนะครับผมนี่คอนโซลด้านหน้าสวยงามนะครับ ไม่มีช้ำเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ คอนโซลกลางต่างๆนะครับผมตัวฟังก์ชันนะผมตัวมัลติมีเดียนะครับมีมาให้ครบนะสำหรับตัวนี้ ด้านบนนะครับผมอักขระหรือยันนะไม่มีนะครับผมที่เพดานด้านบนนะ เดิมๆเลยนะครับโครงสร้างนะครับผมเสาบี้นะน็อตทุกตัวไม่มีขยับ นะครับแผ่นเพจอยู่ครบนะครับผมอยู่จุดเดิมนะของเขานะครับแล้วก็ในส่วนของสปอตเม็ดอาร์คนะครับ เดิมๆทั้งหมดเลยนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับผมคันนี้นะเดี๋ยวมีการตรวจรถให้ด้วยนะครับ น็อตต่างๆนะด้านเสา A น็อตแก้มนะครับไม่มีขยับนะสปอตเม็ดอาร์คอยู่ครบนะสำหรับคันนี้ 419,000 นะครับผมคันนี้สภาพโดยรวมนะครับน่าใช้งาน ใครกำลังหาแจ๊ส GK สีขาวสวยๆแบบนี้ไปใช้งานนะครับเพชรยนต์มีนะตอนนี้นะครับมีหลายคันเลยมีให้เลือกหลายคันหลายสีนะครับใครอยากได้ราคาที่สมเหตุสมผลนะเหมาะสมแล้วก็ผ่อนสบายนะครับ มาดูคันนี้ได้เลยนะ ส่วนด้านท้ายนะครับไฟท้ายเดิมนะเป็นรูปแบบนี้นะครับผมโลโก้แจ๊สเซนเซอร์2จุดด้านล่างมีมาให้นะครับแต่ตัวนี้ตัวเริ่มต้นจะไม่มีในส่วนของกล้องถอยเท่านั้นเองนะครับเครื่องยนต์ iVTEC นะตัวนี้เดี๋ยวพาไปดูหน้าห้องเครื่องในช่วงท้ายๆนะครับเดี๋ยวตอนนี้ดูฝาท้ายก่อน โครงสร้างท้ายนะครับผมตัวนี้ นะโครงสร้างเดิมๆนะครับ นี่สปอนเม็ดอาร์คนะครับผมด้านท้ายน็อตทุกตัวนะครับไม่มีขยับ นะดูได้เลยนะครับผมน็อตคู่นี้ด้านซ้ายมือก็ไม่ขยับเช่นกันนะครับน็อตเดิม นะท้ายเดิมนะผมตัวนี้ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของเบาะนะผมตัวนี้เบาะแถว2นะครับจะพับได้ นะทั้งสองฝั่งนะครับผมคือจุของเก็บของได้ต่างๆตอบโจทย์แน่นอนนะครับคือเป็นรถครอบครัวเล็กๆก็ได้เลยนะ ได้เป็นเครื่อง 1.5 นะครับผมถือว่าวิ่งในเมืองนะครับผมต่างๆประหยัดน้ำมันแล้วก็ มุดได้เลยพี่นะมุดได้ทุกซอกทุกซอยนะครับผมสบายแน่นอนกับ Jazz GK คันนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับผมเรามาดูฟังก์ชันด้านในกันดีกว่านะครับว่าตัว 1.5 นะครับกับราคาแบบนี้ได้อะไรเหมาะสมไหมนะครับ พวงมาลัยหนึ่งเลยนะตัวนี้ได้เป็นพวงมาลัย power นะครับผมตัวนี้ นะไม่หนักนะครับผมพวงมาลัยเบาๆเลยนะครับ แอร์แบ็กที่พวงมาลัยมีให้เลขไมล์นะครับหนึ่งเลยคือเลขไมล์น้อยนะ 86,000 โลเท่านั้นนะครับผมถือว่ากำลังดีนะ แล้วก็ในส่วนของวิทยุ FM นะครับตัวนี้ก็มีมาให้นะครับผมได้เป็นแอร์ปรับแบบ manual นะครับเกียร์ออโต้ตัวนี้นะครับ CVT แบบสายพานมีมาให้นะครับแล้วก็ในส่วนของเบาะตัวนี้ได้เป็นเบาะผ้านะครับ แต่เบาะตัวนี้ถือว่าสภาพดีเลยนะ สภาพดีมากนะครับผมแล้วก็เบาะด้านหลังก็เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้นะครับทางเรามีการติดฟิล์มให้เพิ่มเติมนะครับเพราะว่าฟิล์มเสื่อมสภาพนะตัวนี้เรามีการ QC นะครับแล้วก็ติดให้ใหม่ล้วนๆเลยนะครับ นี่เบาะด้านหลังก็เช่นกันเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็พับเบาะได้นะครับ นั่นนี่เดี๋ยวผมพับให้ชมนะพับเบาะด้านหลังนะผมสบายแน่นอนนะครับผมนี่ดูได้เลยนะครับ 419,000 นะสำหรับคันนี้นะครับผมฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,000 ไปลายๆเท่านั้นเองนะครับกับ Jazz GK สีขาวสวยๆคันนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมว่าหน้าห้องเครื่องนะครับผมตัวนี้ได้เครื่องยนต์เป็นอะไรนะครับแล้วก็ โซนโครงสร้างหน้าห้องเครื่องนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ สำหรับเครื่องยนต์แจ๊สคันนี้นะครับผมได้เป็นเครื่องยนต์ L15 นะครับ 1.5 ลิตรนะครับผม4สูบแถวเรียงแบบนี้นะครับ iVTEC ตัวนี้ด้วยกำลัง 117 แรงม้านะครับผมโครงสร้างหน้าห้องเครื่องต่างๆเดิมๆนะครับ เร็วแรงแน่นอนนะสำหรับถูกใจนะสายซิ่งวัยรุ่นในยุคนี้แน่นอนนะครับและก็หาได้ยากแล้วสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับแล้วก็รุ่นนี้นะ ส่วนโครงสร้างโซนหน้าห้องเครื่องนะครับผมตัวนี้ดูได้เลยทุกซอกทุกมุมนะผมว่าเดิมแค่ไหนนะครับดูได้เลยน็อตทุกตัวไม่มีนะไม่มีช้ำนะผมน็อตทุกตัวไม่มีรอยไขไม่มีรอยแกะนะครับแต้มสี QC นะจากศูนย์ Honda นะครับอยู่ครบการเปลี่ยนถ่ายของเหลวปล่อยให้เป็นทางนะเพชรยนต์นะครับผมเดี๋ยวเราดูแลให้คือปรับสภาพนะผม เปลี่ยนถ่ายของเหลวต่างๆนะครับดูแลตัวรถให้พร้อมใช้แบบ 100% นะครับผมคือซื้อไปนะครับผมคุณพี่ไปใช้ต่อได้เลยนะครับไปใช้ต่อได้เลยขับขี่ทางไกลอะไรก็ไปได้เลยนะครับคือซื้อรถจากกรุงเทพพี่ขับกลับเชียงใหม่ได้เลยนะ เราดูแลให้นะครับผมหายห่วงแน่นอนนะครับแบตเตอรี่ตรงนี้มีเช็คค่าแบตต่างๆถ้าต่ำ เปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยนะผมทันทีเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของการตรวจรถนะครับเราจะตรวจโครงสร้างให้นะครับหนึ่งเลยคือนี่ตรวจโครงสร้างแบบนี้นะครับ นะตัวซีลต่างๆสปอตเม็ดอาร์นะครับน็อตทุกตัวนะครับต้องไม่มีไขไม่มีแกะนะครับนี่น็อตฝากระโปรงเดิมๆนะครับสวยงามมากนะสำหรับคันนี้นะเหมาะสมกับราคานะครับแล้วก็เบรดปอนต่างๆนะตรงตามวัยรุ่นในยุคนี้นะครับอยากได้รถคันแรกนะ ผมมาดูคันนี้ได้เลยนะครับน็อตทุกตัวไม่มีขยับน็อตแก้มนะน็อตฝากระโปรงนะโครงสร้างฝากระโปรงด้านบนนะครับเดิมๆนะแล้วก็ในส่วนของรอยบาร์โค้ดต่างๆนะครับยังอยู่ครบสติ๊กเกอร์บาร์โค้ดนะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์มอกตัวนี้ต้องมีนะครับ ถ้าไม่มีนี่แปลกเลยนะในโครงสร้างต่างๆคันนี้ผมบอกเลยว่าเดิมแน่นอนนะครับกับ Honda Jazz 1.5 ตัว S นะครับตัว GK คันนี้ปี 19 เลขไมล์อยู่ 80,000 กิโลเท่านั้นนะครับผมรถบ้านมือเดียวป้ายแดง มีเล่มพร้อมโอนแล้วตอนนี้นะครับผมถ้าใครกำลังสนใจนะครับติดต่อหาผมได้เลยนะช่องทางการติดต่อเบอร์โทรด้านล่างนะครับ 0886513730 นะครับติดต่อเซลล์โอเพชรยนต์ได้เลยนะครับผมรีบจองรีบทักรีบโทรนะครับเพราะว่าใครอยากได้สีขาวนะครับตอนนี้มีเพียงแค่คันเดียวเท่านั้นนะครับผมถ้าสนใจติดต่อหาผมด่วนๆในช่องนี้หรือว่าติดต่อหาผมเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผม Honda มือ2โอเพชรยนต์ขออนุญาตกราบลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจะนำรถ Honda นะครับรุ่นไหนแบบไหนนะครับมาแนะนำอีกเช่นเคยบอกเลยว่าสวยแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ